นี่นะครับ นี่เนื้อก้อยงามๆครับ
นี่ครับ
ว้าเนื้อมันเนื้อเราแบบบ่ติดมันเลยเนาะพี่เนื้อซอยจุ๊ต้องแบบนี้ครับผม
บ่มีมันเลยครับมี แมนครับผม
โอเคครับ
ตับ มันตับครับ
ครับครับโอ้ยสุดยอดเลยหวานจ่อยเนาะ
ครับผม
นี่ครับนี่ครับ เนื้ออายสุริยาครับงามดีครับ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่นะครับวันนี้เข้ามาตรง แถวโรงเรียนกีฬานะครับ ที่นี่ก็มาหาร้านเนื้อ นะครับ วันนี้มาสุริยาเนื้อสดครับผมพี่น้องนะครับนี่ โลละ260ครับ
เดี๋ยวเรา
คิดว่าน่าจะถึงที่สุดแล้วล่ะในย่านขอนแก่นบ่มีอีกแล้วราคานี้ <laughs> นะครับเนื้อว่าแม่นบ่งามเลยเนื้อบ่งามเลยพี่น้องปาดเบิ่งเนี่ย
นี่ไง
เฮีย
เดี๋ยวครับ
แม่นอีหลีติแล้วเนี่ย260อีหลีติครับ
แมนครับผมเฮ็ดเองครับ
ปาด ผมเลยตกใจเลยนะครับ ปาดแบบ ราคามัน บ่น่าสิแม่น260กับแม่นอีหลีครับ260พี่น้องนะครับเจ้าของร้านอ้ายเพิ่น
ครับผม
ยืนยันแล้วครับผมนี่เห็นบ่สีน้ำงามนะครับ ปาดอันนี้ขาหลังไว้นะ
ขาหลังครับเป็นก้อนขาหลังผมจะบ่หอยขาผมจะเป็นก้อนเป็นก้อนมาเลยครับ
นี่ครับ260นี่
ติดเสือครับ
อันนี้บ่แม่นเนื้อบ่ดีเลยพี่น้องโคตรดีเลยเนี่ยเนื้อสดๆแดงๆงามๆแบบนี้เลย นะครับ
นี่ครับ
ปาด ซอยโจเนี่ยสุดยอดหน่อยนะนี่
แม่นะครับ
ปาดเจ้าพี่น้อง นี่เบิ่งเสือมัน
อันนี้เป็นเสือครับอันนี้ขาลายครับ
นี่ขาไล่ครับ
โค้ง
โอ้ ตอนแรกนี่ แทบจะบ่เชื่อสายตา260เคยไปทายขอนแก่นมีแต่
มีดีสด
300กว่าบาท นี่ครับดีสด ตัวนี้ที่เด็ดไว้ตัวนี้
แมนครับ
อันนี้ไส้ลาบไส้ก้อยนี่ขาดไม่ได้
ครับผม
อันนี้ผมแสบนะครับ แล้ววันนี้จังอันนี้
พวกนี้เป็นเนื้อตากแห้งครับโลละ240
เป็น
บาทครับ
ออเดอร์ต่างอย่าง240เนาะ ครับผม นี่อันนี้ตับนะครับชุดตับ ชุด ขั้นแท่หน้านะครับ 30 กีบ
พัฒนาครับ
นะครับโอ้สดๆใหม่ๆเพิ่งมาเมื่อกี้ตอนนั้นมาเนี่ย
แมนครับขายในช่วงแรกครับ
นี่ครับ ช่วงแรกนะครับเปิด
ครับ 4 โมงฮอดทุ่ม 1ครับ
ไอ้มีเนื้อซ่อนใดแน่ครับผม
มีทุกส่วนครับมี ขาหน้าขาหลังมีเสือครบหมดทุกส่วนครับของตัวงัว
นี่ครับ นี่ครับ สุริยะนี่ชื่อไอ้เห็นไหมครับ
แม่นครับ
นี่ครับไอ้สุริยะเนาะ นี่ครับโอ้สินไหม โอ้แดงจะวายโอ้ย
มีสาขาอยู่ที่สาขาเลยครับ
ไอ้มีจากสาขาครับ
ที่สาขาครับ
สี่ บ่ครับ
มี28 2 ล้าน3 ล้านครับตรงนี้
อันนี้คือสาขาเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ครับ
280 สาขาแรกครับ
อ๋อสาขาแรก
ดั้งเดิมครับ
แล้วอีก3สาขาอยู่เมืองไหนครับ
อยู่หน้าโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ
เทพศิรินทร์ขอนแก่น
ครับอยู่ในเมืองครับ
อ๋ออ้ายเรามี4สาขานะครับเด้อ
อีกร้านหนึ่งอยู่บ้านทุ่มครับ สาขาไซ3ครับ
นี่นะครับ ขั้นผู้ใด อยาก ติดต่อนะครับติดต่อได้นะครับสุริยาเนื้อสดนะครับ
ปีกทรงครับทรงอีกราคาหนึ่งครับ
088 นะครับ066นะครับ3324นะครับ อันนี้คือราคาปลีกนะครับ260นะครับ
อันนี้ราคาหน้าร้านครับราคาปลีกต่างหากครับ
อันนี้ราคาหน้าร้าน ครับผมเพิ่นว่า ขั้นเดี๋ยวอยากได้ราคาส่งกับจังเจรจากับเพิ่นไม่ได้ แม่นครับนี่ เนื้อสุดยอดเลยคุณภาพดีๆครับ
นี่เออข้าวครับผมเนี่ย
กับข้าวสวยๆนะครับ นี่ครับ คักก็ดีนะครับ
ผมเฮ็ดเองครับทาเอง ครับไปที่อยู่วันเทน่า ครับผม
นี่นะครับลูกค้ามาสั่งเนื้อครับ
ไหวครับ
ซอยแล้วลายซอยเลย
ครับผม
อันนี้เอาไปทำอะไรครับวันนี้
ลวกจิ้ม
อ๋อลวกจิ้ม
หั่นเลยใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรเฮียผมหั่นเองครับ
โอ้
ขาลายนี่โลเท่าไหร่เป็น
ครับผม โลซ้ำกันกับเนื้อลาบครับ
อ๋อราคาทำกันน้ำเนื้อลาบ
ใหญ่210 บาทครับผม
นี่ลูกค้ามาสั่งขาลายไป
ครับผม
นี่ขายเลยครับ
ลวกจิ้มครับ
ขายครับ
ป้าได้ เนื้อซอยจุ๊เจ้านี่ตรงนี้สุดยอดเลยนะครับ งามดีครับ
ผมเป็นคนทำเองเนี่ยครับ
อ๋อไอ้ทำเองแน่นอนครับวันนี้
เนี่ย ทำเองครับ
ป้าแสดงว่าเรื่องว่าเองทำเอง
ครับผมชำแหละเองครับ
ชำแหละเองแน่นอน
ครับผมไม่ได้จ้างลูกน้องครับผมได้ขายราคานี้ครับ
นี่ครับ อ๋อ สุดๆดีเลยครับคุณภาพแบบ คือผมเห็นสีมันนี่ผมเดารสชาติออกเลยครับไปคือเคยไปกินร้านหนึ่งสีเนี่ยมันแบบว่านี่แหละเวลาจูเข้าไปปุ๊บนี่มันแบบ หวานจ่วย
ก้อนส่วนนี้เป็นก้อนที่ผมมีเอ็นข้างในได้
แม่นครับ
ครับผมมันเป็นก้อนขาหลังเขาเอิ้นว่าก้อนพา
ครับ
ก้อนสะโพกเขาเอิ้น
เคยไปกินอยู่ร้านหนึ่ง นี่แหละเขาเลือกเนื้อประมาณแบบส่งในการเจ้ามากปุ๊บเนี่ยแหละครับ เวลาไปกินอ่ะมันแบบ แก้วขมๆพอดีมันหวานจ่วยแซ่บดีนี่ครับไป
ครับ
เนี่ยผมถึงแบบว่าว้าแล้วกับว่าหนาเสื้ออีกขึ้นโลละ260คือมันไม่มีราคานี้ใน โซนนี้อยู่แล้ว 260เนี่ยมันคือโซนโคราชมีแต่ว่าโซนนั้นคือบนิยมแต่โซนอีสานคือโซนที่นิยมกินเนื้อ
ครับ ครับ
ตอนแรกผมเห็นราคาผมยังแทบสิบ่เชื่อในใจว่าเฮ้ย260มันได้อีหลีติ ซึ่งตอนนี้ผม
เฮ็ดพออยู่ได้
อันนี้เจ้าของร้านเพิ่นยืนยันเองครับ
ครับ
อันนี้นี่260บ่แม่นเนื้อบ่แม่นขี้ลายเด้พี่น้อง เนี่ยให้มันเนื้อซอยจุคือ บ่ติดมันจักหน่อยเลยคือแบบแดงแบบแดงสด
ผมบ่ห้อยขาว่าผมตกขาออกมาแล้วก็แต่งออกเลือกเอาเอ็นออกเบิดครับคือว่าไปซอยได้เลยครับ
แม่นครับคือ คันผู้ใดสิว่าผมกับอ้ายเพิ่นโม้เนี่ยให้มาเบิ่งกับตาดีกว่า
แม่นครับ
อีหลี
ให้มาเบิ่งอยู่ร้านครับ
แม่นครับนี่บ่แม่นว่าแต่งกล้องนี่บ่ได้แต่งสีหยังเลยนี่
บ่ได้แต่งสีครับ
มันเป็นของมันเองนี่อีหลีครับป๊าดจังซี่260แทบสิบ่น่าเชื่อครับผม เพราะว่าไปทางอื่นอ่ะไปไทยหลายอำเภอมีแต่ ยิ่งขอนแก่นชัยภูมิมีแต่หลัก300หมดนะครับนี่ครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีเนื้ออ้ายเลาครับเหลือใจเห็น โอ้ยมื้อนี้ต้องบ่พลาดเลยต้องสงสัยสิได้สั่งไปซอยจุ๊จักอันนั่นล่ะ นี่ครับ
ครับ
เอาเสือบ่พ่อ
บ่ครับ
เรือซี่โครงครับ มีโครงมีโครงกับเสือ
อันนี้เด้อันนี้
อันนี้เป็นบาง ซุ้มบางเนี่ยบางเนี่ยลาบเลย
นี่ครับลูกค้าเพิ่นมาสั่งซื้อนะครับ
ซี่โครงครับ
ครับเอาฟังนี่
เอาฟังนี่มา
ผมบ่มักมันหลาย อันนี้เลยฮะนี่ครับ
เสือครับ
ครับ
ก็เนี่ย
เสือสีโครง
นี่ครับ
อันนี้ซี่โครงนี่บ่ไปจะบ่มันครับ
คันสิไปย่างต้องแบบจั่งใดอ้ายจั่งสิแซ่บ
มีเสือมีโครงครับ
มีเสือกับโครงสีเสือ
แม่นบ่
มีขางสันแต่ว่าขางสันเบิดแล้ว
จั่งผมสิไปเฮ็ดเนื้อทอดจั่งซี้ผมต้องเอาจั่งใด
ผมก็มาซื้อมาตลอด
ส่วนหลายเป็นซี่โครงครับ
ซี่โครงนี่แหละมันแซ่บ
มื้อนี้ผมไปตากแดดมันแข็งคันไปกินซอยจุ๊นี่มันแซ่บอยู่
คัน
ผมว่าจั่งซั้นล่ะ
คันจะเอาไปตากแห้งต้องมาหาผมผมสิเลือกให้
แม่นบ่
เป็นเนื้อขางสันที่แซ่บครับบ่เหนียว
เอาให้ผมโลนึง
อันนี้บ่ครับ
ครับ เอาเสือครับกับซี่โครงผสมกันนะ
ครับผม
ครับผม
เสือซี่โครง
โลหนึ่งเงินบ่ครับ
กับโลนึง
นี่ครับป๊าดสุดยอดครับสีชมพูงามครับพี่น้อง
ช่วงปลายๆมัน
นี่
260ก็ว่ามันนี่
แม่นครับผม
แม่นจ้า
ครับผมครับ
น่าจะถูกที่สุดในย่านนี้แหละผมว่า จะใช้คำว่าย่านนี้เหรอน่าจะถูกที่สุดในขอนแก่นนะมั้ง นี่ครับ
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เลย
นี่นะครับมีลุงเพิ่นมาสั่งนะครับซอยจุ๊นะครับนี่พี่น้อง สดๆครับเนื้ออ้ายมัน นี่ครับชุดนี้จักบาทเนี่ยอ้าย 100นี่ครับ100ก็ได้ครับอ้ายเราขายหมด
100ครับ ขายเบิดครับ
โอ้
100 50ขายเบิด
นี่ครับ
20ครับ